พลตรีวิชาญศรีภัทรางกูลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง พร้อมด้วยจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ หลักสูตรพื้นฐานภาค สาม รุ่นที่ หนึ่งทับหกสิบห้า แพทย์จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ โรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี และสมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ได้ลงพื้นที่ไปพบปะเยี่ยมเยียนพร้อมทั้งบริการตรวจสุขภาพเบื้องต้นให้แก่นางสาวกัลยารัตน์อุดหมออายุ สามสิบเอ็ด ปีค่ะซึ่งเป็นชาวบ้านม่อนเขาแก้วตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเป็นผู้ป่วยผ่าตัดเนื้องอกในสมองอัมพาตครึ่งซีกนะคะปัจจุบันพักอาศัยอยู่กับผู้ที่เป็นบิดาที่มีอายุมากแล้วแล้วก็ไม่มีรายได้ที่มั่นคงค่ะ สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะทางคณะได้นำถุงยางชีพของกองทัพบกพร้อมด้วยถุงยางชีพจากภาคเอกชนตลอดจนสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยไปมอบให้กับทางครอบครัวนะคะเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตและช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย โอกาสนี้ค่ะทางหน่วยยังได้นำเจ้าหน้าที่จากโครงการทหารพันดีมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ไปให้คำแนะนำอาชีพเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงผำซึ่งนอกจากจะเป็นอาหารที่มีโปรตีนสูงสำหรับผู้ป่วยแล้วยังเป็นอาหารสุขภาพที่มีคุณค่าทางโภชนาการและเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะเพื่อเป็นการต่อยอดสร้างเป็นอาชีพให้แก่ทางครอบครัวของนางสาวกัลยารัตน์ได้มีรายได้นำมาจุนเจือเลี้ยงดูครอบครัวต่อไปค่ะ